สวัสดีครับสมาชิก มาพบกับผมพี่เบิ้มวัวชนกันเหมือนเดิมสมาชิกนะ เรามาแลคู่ 8 ขีดวันที่ 26 นี้ที่สนามชนโคนาหม่อม ทุ่งขมิ้น จังหวัดสงขลาสมาชิกนะ เสนอศึกวัวมันวันวิเชียรสมาชิกนะ คู่เอกพิเศษสุดพบกันระหว่างเสือเหินกับมีลาภสมาชิกนะ วัวคู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่าแลน่าติดตามอีกหนึ่งคู่สมาชิกนะ สมาชิกท่านใดที่จะเข้ากลุ่มเล่นวัวชน ดูถ่ายทอดสดคุยตลอดชีพ สมาชิกสามารถกดลิงก์ร่วมกลุ่มที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยสมาชิกนะ เรามาฟังประวัติของวัวคู่นี้แบบย่อๆ กันได้เลยสมาชิกนะ โคดุกด้างมหาชัยหรือเสือเหินนะ กายโคคนบ้านเราสะเดาเขต 8 สมาชิกนะ ตัวนี้ก็ชนมาหนึ่งครั้งนะ ชนะที่สนามชนโคบ้านคลองแหสมาชิกนะ ตัวนี้ก็ชนประเภทเดินตุบโตขึ้นอ้อยใส่ปังนะ คุมคอกอดคอต่อกลาง แข็งแรงแข็งแกร่งสมาชิกนะ ส่วนเรามาพบกับคู่ชนนะ ชนกับโคแดงลันดาขาวงามอุดมทรัพย์หรือมีลาภนะ กายโคหลานตาแก้วสมาชิกนะ ล่าสุดนี้ชนะที่สนามชนโคบ้านตาหลังนะ ตัวนี้นะ คลองไอ้โขง ตัวนี้ก็ชนประเภทเรื่อยๆ ใช้ประโยชน์ดีนะ ชนประเภทพาหัวพาตัวดี ชนเหนียวมีน้ำใจสมาชิกนะ วัวคู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่าแลน่าติดตามอีกหนึ่งคู่สมาชิกนะ เรามาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย วันที่ 26 นี้มีคำตอบแน่นอนที่สนามชนโคนาหม่อม ทุ่งขมิ้น จังหวัดสงขลาสมาชิกนะ สมาชิกท่านใดที่จะเข้ากลุ่มเล่นวัวชน ดูถ่ายทอดสดคุยตลอดชีพ สมาชิกสามารถกดลิงก์ร่วมกลุ่มที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยสมาชิกนะ หากข้อมูลของผมผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วย ขอบคุณครับผม